สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Vpop ค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เก๋ก็จะนำข่าวสารความบันเทิงอันหลากหลายมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างแน่นอน รวมถึงวาไรตี้อะไรที่แบบว่าแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันทั้งรายการ ยี่สิบห้า ทีนี้ เต็มอิ่มจุใจอย่างแน่นอน และสำหรับช่วงแรกของเรานะคะก็สิบไว้ว่าจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างนั้นไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวของนักแสดงหนุ่มหมากปริญ ที่เมื่อวันฮาโลวีนที่ผ่านมาแฮปปี้มากๆเลยล่ะค่ะกับหวานใจคิมคิมเบอร์รี่ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาได้แต่งตัวจัดเต็ม บอกว่างานนี้เนี่ยเป็นความคิดของฝ่ายหญิง รับล่าสุดขับรถไปเที่ยวเชียงรายกันมา แถมรถไปเสียบนเขาอีกด้วย ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตขำๆถูกฝ่ายหญิงบ่นขอแก้ตัวทริปหน้าไม่ให้เป็นลำบากอีกแล้ว ยิ้มรับวันครบรอบ เจ็ด ปี ให้แหวนเป็นของขวัญ แต่ไม่ใช่แหวนขอแต่งงาน ตื่นเต้นมากตอนทำเซอร์ไพรส์ด้านฝ่ายหญิงชอบมากน้ำตาเกือบไหล บอกถ้าเป็นแหวนแต่งงานต้องสมน้ำสมเนื้อ รับมีไปดูมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
แหวนกันใช่ไหม
ใช่ไหมคะ เห็นน้องลง story เหมือนเป็นกล่องอะไรสักอย่าง
อ๋อ ใช่ครับ
อุ๊ยมันเป็นแหวนอะไรแล้วนะ
แหวนเฉยๆ
อ๋อ
แหวนเฉยๆ
น้องเขาใส่นิ้วไหนคะ
คือ
<laughs>
เขาเป็นคนใส่หรือเราเป็นคนใส่คะ
เขาใส่ครับผม เขาใส่ ก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์แหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ให้ของขวัญที่
ค่ะ
ที่ ที่มีค่า เอ่อ แบบ แบบนานๆให้ทีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะชอบ อืมแล้วก็เลย
เขาไปใส่นิ้วไหนอ่ะ
ก็ตั้งใจให้ใส่นิ้วนั่นแหละ
อุ้ยเราเขาใส่ปะคะเขาใส่
ใส่ ใส่ใส่
เออแอบไปวัดไซส์พอดีมา
ต้องเอาไปเปลี่ยน
โรแมนติก ไม่สบายแล้ว
เออ ก็ ก็ ก็ไม่ ไม่ค่อยพอดีครับ เออ กะผิดไปหน่อยนึง
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปเปลี่ยน
เรามีความตื่นเต้นมาจะทำเซอร์ไพรส์เขาอย่างเงี้ยมันดูแบบ
ตื่นเต้นมาก คิดอยู่นานมากว่าทำยังไงดี แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบ อยู่ดีๆก็มาเจอกัน แล้วก็แบบยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่เสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ
มันเป็นเหมือน
ครับ
อันนี้
การจองไว้ก่อน
ไว้เออ
จองไว้ก่อนเหรอ ก็จองไว้ตั้งนานแล้วนะ เออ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 จองไว้
อันนี้ให้ ค่ะ
แล้วตอนเซอร์ไพรส์แล้วแล้วตอนเซอร์ไพรส์ทำยังไงให้มันไม่เหมือน
ไม่ไม่เป็นขอแต่งงาน
ใช
แต่งงานอ่ะ
่
ก็แค่ เออ ก็ ก็แค่ยื่นให้เองเออ
เหรอ
แค่ยื่นให้เอง
อันนี้มอบให้ที่ไหนให้ที่ไหนคะ
มีมีมีบทพูดไหมคะ
ที่บ้าน ที่บ้านครับผมแล้วก็
ที่บ้านที่ไหนที่ลำปาง
ที่ ที่ ที่กรุงเทพนี่แหละครับ แล้วก็เตรียมช่อดอกไม้ที่เป็นดอกเดซี่ไปให้
มันก็คือขอแต่งงานว่า
อุ้ยดูเหมือนแต่งงานเนาะ
ยัง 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 ยังยัง
มีสคริปต์ไหมตอนนั้น
เออมีสคริปต์ไหม
ไม่มีเลยครับ ตอนนั้นเอ๋อมาก <laughs> พูดอะไรไม่ออกเลยครับ ก็บอกว่า เออ นั่น นั่นแหละ ครบรอบนะ ยินดีด้วยครับ เออ อะไรอย่างเงี้ย
Yes I do.
<laughs> ยัง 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 ยัง
แล้วตอนขอจริง ๆ นี่จะวงใหญ่กว่าที่ให้ไหม
อืม ก็ต้อง ก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อหน่อยครับ
ค่ะไปดูมาหรือยังคะ
อืม อืม
ชม
ไปดูมาหรือยัง
เออ เลงไว้แล้ว
หรือสั่งไปแล้วร้านเดิม
ตอบไงดี ก็ไปดูมาไปดูมาครับ ไปดูมา
อย่างนี้แสดงว่ารู้ไซส์แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ผิดไม่ผิดแน่นอน ไม่ผิดแน่นอน
รอบหน้าน่าจะเป๊ะนะ
อันนี้
เป๊ะเป๊ะ
จริงๆอันนี้คือเป็นแผนก่อนว่าจะดูว่านิ้วเขาใส่ไซส์อะไร
อ๋อก็ด้วยนะเออ ดูก่อน เออ อยากรู้ไซส์เนาะก็เลยเอาอันนี้ให้ฮะ
เป็นยังไงเขาก็ได้แล้วเขาปลื้มยังไงวะ
เขาชอบมากชอบมากดีใจที่เขาชอบแบบน้ำตาเกือบไหลเนี่ยแบบโอ้เขาแบบแกะออกมาแล้วแบบเออชอบ
กี่กะรัตคะ
ยัง
เนาะ
ยัง ก็เป็นเออเออก็เป็นของเออยี่ห้อที่เขาชอบอะไรอย่างงี้ดีกว่า เออเออ
แต่ว่าเป็นเพชรเหรอ
ก็มีด้วย
อ่า
ครับ
โอเคนะ
โอเค
อะไรโอเคแบบนี้เลยเหรอ
มาเจอสาวเก้าสุภัสราเลยต้องให้มาแจงข่าวเรื่องการถอนตัวจากละครคู่เวรกันสักหน่อย งานนี้สาวเก้าบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าถอนตัวค่ะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองของการทำงานที่ไม่ตรงกัน เลยคุยกันด้วยดี ยันไม่เกี่ยวเรื่องบทของคนอื่น เพราะที่อ่านบทมาทุกๆคนเท่ากัน ปัดไม่เล่นเรื่องนี้เพราะจะไปรับอีกเรื่องของพี่ชอต จริงๆบอกว่ารับไว้อยู่แล้วนะคะ กดดันบทยากแต่เคยร่วมงานกับพี่ชอตมาแล้ว ด้านความรักกับหนุ่มเชาชวริตตอนนี้แฮปปี้ วันเกิดเขาที่ผ่านมาซื้อหูฟังให้เพราะว่าของเขาพัง ช่วงนี้เจอกันบ่อยเพราะทำ YouTube ด้วยกัน ทำงานด้วยกันมีปัญหากันปกติ โชคดีที่เขาเป็นคนใจเย็น และให้เราตัดสินใจเป็นหลักด้วยล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ถามแล้วเหรอ
อ่าถามเลยละกันค่ะ
อ่า มันเกิดมันเกิดอะไรทำไมถึง
มันเกิดอะไรขึ้นกันตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่อย่าเรียกว่าถอนตัวเลยค่ะ มันคืออย่างที่พี่คิงให้สัมภาษณ์ไปอะเนาะคือมันเป็นเรื่องของการทำงานมุมมองของการทำงานที่แบบเราคุยกันเราเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็คุยกันแล้วก็ปกติอะค่ะ คุยกันด้วยดีไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้ว
อันนี้เราใช้เวลาตัดสินใจนานไหมอะ กับการที่เรา
ไม่นานค่ะไม่ได้แทบไม่ได้ติดสินใจอะไรเลยคือจริงๆมันเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะว่าเอ๊ะจะยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือไม่ได้มีแบบ ฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้ไม่ไม่มีอย่างนั้นเลยค่ะ
เราติดอะไรตรงไหนยังไง
เพราะอย่างหลายคนงง
อะไรนะคะ
ที่มันไม่โอ
เออเป็นแบบเหมือนแบบการทำงานในเรื่องของตัวบทอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบอ่านแล้วเราเรารู้สึกว่ามัน เราทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้คลิกกับตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆหนูว่าแบบมันก็ มันก็เป็นเรื่องปกติที่มีการแบบปรับเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะไม่เลยค่ะไม่เกี่ยวกับกับกับบทพี่โมหรืออะไรเลยค่ะคือจริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยที่อ่านมาคือบททุกคนอะคือเท่าเทียมกันหมดเลยแล้วก็ทุกคนคือเขาอะเกลี่ยบทให้มันเท่าๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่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 ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ
คนจะมองว่าเราถอนเรื่องเอ้ย ไม่เล่นเรื่องนี้จะไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งของพี่ชอย
จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เอ่อทางช่องอะค่ะก็เขาก็น่ารักกับเราอะเนาะเขาก็ให้โอกาสอีกเรื่องหนึ่งมาจริงๆมันต้องถ่ายพร้อมกันสองเรื่องใช่ค่ะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่อ๋อคู่
แต่กับพี่ขวัญคือได้เล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆอยู่ใน process อะค่ะว่าตอนนี้จะยังไงเราก็ไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนยังไงตอนนี้เนาะว่ามันมันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่ม
กลัวไหมว่ามันยากเพราะว่าด้วยความที่บทมันจะต้องมีแบบว่า แค่เนื้อเรื่องมันอะ
พี่ชอตพูดเราใช่ไหม
ใช่พี่พี่จะพูดให้ฟังเลยกันบทมันค่อนข้างยากมันต้องมีแบบว่า
ยากมากค่ะ
ความเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือกลัวไหมก็กลัวเป็นแบบ เรียกว่าเป็นลำดับที่สองแล้วกันค่ะ จริงๆอยากเล่นค่ะ รู้สึกว่าแบบ เราอยากอยากจะเข้าใจ อยากอยากจะเข้าใจตัวละครนี้ อยากจะเข้าใจตัวบทตัวนี้อะค่ะ ว่า เอ๊ะ มันเป็นความรู้สึกยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
ลุงเหรอ
พี่สาวพี่สาว
พี่ชาวนานมากแล้ว
พี่ชาวพี่ชาว
เออไม่ได้เจอเลยนะ
นาน เออ แต่เหมือนเราก็ไปทริปบ่อยกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆ คือที่เห็นไปบ่อยอะคือไปทำ YouTube
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ได้ถ่ายรูปลงแหละจะดูแบบเหมือนไปเที่ยวบ่อย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงาน
มีของขวัญอะไรให้เขาไหมล่ะ
อะไรประมาณ ไม่ค่ะ ก็ เลี้ยงข้าว
เยอะใหญ่มากเลยอะ
เขาไม่มีแบบเฮ้ยอยากได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ request อ่ะ จริงๆ หนูรู้สึกว่าเขาแบบมีทุกอย่างแล้วอ๋อจำได้แล้วค่ะ <laughs> ให้ให้ค่ะ หูฟังหูฟัง
อ่า
หูฟังเขาแบบไว้ฟังตอนฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
แล้วพอเขาได้ยังไงเขาเป็นของที่เขาชอบหรือไงฮะ
ก็มันเป็นของที่เขาขาดแล้วกันค่ะ คือจริงๆ อันกัน
อ๋อโอเค
เอาช่วยเติมเต็ม
ไม่ใช่
ช่วยเติมเต็ม
ก็เลยเรียก
ขอโทษค่ะ
เป็นของช่วยเติมเต็มดีกว่า
เห็นว่าขาดเห็นว่าขาด
คือเขามันพังแล้วหูฟังอันเก่ามันพังแล้ว <laughs> เราก็เลยโอเคเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เขาแบบอ่าไม่มีพอดี
ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร
งานนี้นักแสดงหนุ่มปั้นจั่นปรมัตถ์ถูกผู้ใหญ่สั่งให้ทำตัวเองให้ขาวขึ้นเลยค่ะ เหตุช่วงนี้คล้ำขึ้นเพราะว่าต้องซ้อมกอล์ฟบ่อย ขำๆพยายามเรียกร้องให้เหลือดาราผิวสีไว้สักคน บอกให้ดูที่บทที่แสดงดีกว่า ตั้งใจอยากเอาดีด้านกอล์ฟให้เป็นอีกอาชีพ มกราคมนี้เตรียมแข่งครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ตื่นเต้นแต่จะทำเต็มที่ เชื่อสามารถทำสองอย่างได้พร้อมกันถ้าแบ่งเวลาได้ดี ลั่นไม่มีเวลาหาความรัก อยากมีใจจะขาดแต่ยังไม่เจอใครเลย ถ้ามีใครเข้ามาแล้วใช่ก็จะโอเคเลยล่ะค่ะ
ทุกอย่างมาหมด
รอทุกอย่างมาหมดแล้ว
อ่ะไม่ยัง
ไปหา
ทำไมเราขาวขึ้น
ความแล้วไป พี่ปาล่าสุดมันมีคนบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่สั่งให้เราแบบต้องขาวขึ้นแล้วตอนนี้
ค่ะ ต้อง
อ๋อ แล้วพี่ถามว่าทำไมขาวขึ้น
เออ
มาชดปะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ดูขาวขึ้นจริงๆไงล่ะ
ไม่คือ
ไม่จริงอ่ะ
เออเขาสั่งจริงไหม
ดูดิดูเอ้
ตั้งแต่ที่แบบ
ย
อุ้ยสองผิวสองสี
อันนี้แขนปั้นนะไม่ใช่หัวนมหมาก
สรุปโดนสั่งจริงไหมฮะ
แต่คือ
เขาก็ว่ามาก็ก็ว่ามาบ้างแหละ
จ้ะ
ผู้จัดเอ้ยไม่ใช่ผู้จัดการก็ว่าทุกวัน
เออ
เขาว่าว่าแบบเออค้ำมาก เมื่อกี้ดูดูใน เอ็ม วี
เดี๋ยว
ตกใจตัวเอง กูทำอยู่
คือยังไงคือเราไปออกแดดบ่อยทำกิจกรรมตีกอล์ฟ
ใช่พี่ผม ผมตีกอล์ฟเยอะ ผมตีกอล์ฟเยอะแล้วแบบ คือผมก็มีมี
อ่า
มีความสุขกับการตีกอล์ฟอ่ะ
อ่
เออ
เราทำงานตีกอล์ฟแล้วเราก็คือมกราเนี่ยเรามีเรามีเรามีแมตช์สำคัญที่เราต้องไปแข่งด้วยแล้วเราก็แบบ
า อ่า
มันก็เป็นแมตช์แรกในชีวิตที่เราจะไปแข่งในฐานะแบบ
อ่า
ค่ะ
นักกีฬาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ ฟิตซ้อมรวมถึงก็ทำงานหลักให้มันสมบูรณ์ด้วยนะก็
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ถ่ายละครก็อาจจะแบบใช้ คีโนเยอะหน่อย เออก็
สีแบบ กันดงกันแดดไม่ประโคมไปหน่อย
ก็ประโคมพี่แต่ว่ามันมันพอมันเยอะๆมันช่วยไม่ได้อะมันมันก็ไม่ไหวอ่ะก็เข้าใจก็เข้าใจผู้จัดแต่ว่าผมก็พยายามจะแบบเรียกร้อง
อ่า
<laughs> เรียกร้อง
เรียกร้อง
เรียกร้องว่า
เรียกร้องว่า
เฮ้ย เหลือดาราผิวสีไว้สักคนเถอะ
โอ้
เออ
เออคนอื่นเขาขาวหมดแล้ว
เออ
เออเหลือไว้ผมสักคน
เออ
เออ
จริงที่จริงปั้นจันสำหรับปั้นจันนะ มันนักตัวละครอ่ะมันก็คือมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่มันจะต้องมีทั้ง ขาวทั้งดำทั้ง
เออ
เหลืองทั้งอะไรอ่ะ
เออ
ปั้นจันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งไปดูที่บทดีกว่าว่าแสดงดีหรือเปล่า
แต่
เออ
ถ้าแสดงไม่ดีค่อยมาว่ากัน
เออแต่เบื้องหลังเขาว่าไงบ้างคะต้องแบบเติมไฟเติมอะไรให้เราอะไรอย่างงี้มะ
จิม ก็เติมแหละก็มีเติม
เห็นไหมล่ะเออ
ไอ้อย่างอย่างเวลา
พูดอย่างนี้แล้วพูด
เติมหนักกว่าเดิม
ผู้จัดการผมก็
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเขาก็อยากให้เรา
สะใจเนี่ย ก็ได้แหละแต่ว่ามีละครให้ดูตั้งสามเรื่องนะ
อ่า
จบเรื่องนี้มีสร้อยสบัญญาซ่อนกลิ่นสายลับลิปกลอส
โอ้โห
แล้วจะมีหนังอีก
เหรอจะไปแข่งนี่
เออ จะไปแข่ง
เออ
ครับก็มีบ้านกับพี่ดีเจอาร์ต
ใช่
มันเป็นงานบุญชูโอเพ่น นะฮะเป็นเป็นงานของโปรกอล์ฟแล้วเราได้เป็น amateur แค่สองคนที่เข้าไปตีถ้าเกิดว่าเรา qualify ผ่านมันตีสี่วันถ้าเห็นปั้นแค่สองวันก็แปลว่าปั้นตกรอบ
คือต้องรีบดู
แต่ ต้องรีบดูแต่ปั้นจะพยายามเต็มที่ครับ
ยังไงตั้งเป้าไว้กับกีฬากอล์ฟยังไงบ้าง
คือจริงจังแค่ไหน
ก็ก็ก็ถ้าเกิดว่าก็อยากจะให้มันมันเป็นเป็นอีกอาชีพหนึ่งให้ได้อ่ะอ่าก็
ถึงขั้น turn pro
ก็ก็เชิญอยาก turn pro
ไม่ได้ที่จะผันตัวแบบไปเอาดีทางด้านกีฬากอล์ฟเลย
เอ่อมันก็ยังไม่เชิงขนาดนั้นครับพี่ครับครับก็ก็ก็ทำทั้งคือมีคนบอกผมว่าคนเราสามารถทำสองอย่าง
ได้
ได้พร้อมๆกัน
เออ
ถ้าเราแบ่งเวลาได้ดีก็เลยก็เลยรู้สึกว่ามันเราทำได้นะ
เออ
เออแล้วก็
ซึ่งตอนนี้เราแบ่งเวลาได้ดีเลย
ก็ผมก็ทำได้ก็ก็คือหมายถึงว่า
ทั้งงานในวงการ
เสร็จจากงาน เราก็หาเวลาไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเวลา
เห็นไหมบอกว่าจริง
ครับ
จ้าจริงจัง
เวลาเวลา
เวลา
มาก
หาความรักมีไหมคะ
เออความรักมีไหมอะไรอย่างนี้
เวลาหาความรักไม่มี
เออ
ไม่มีแต่ก็อยากมี
อ่า
เออ
แล้วทำไมไม่หา
หาไม่มีอ่ะก็วันๆก็อยู่กอง
อ่ะในกองเนี่ย
ไปนามกอล์ฟ
ในกองมีไหม
ในกองก็ยาก
เออ
คือแบบพอพอมองหน้าไปพอมองหน้าไปก็แบบ
สนามกอล์ฟเลย
พี่ปั้นข่าวมึงเยอะ
เขากลัวไงเขากลัวหมดเลย
มีแต่คนหนีหมดเลยเออ เออเนี่ยเนี่ยทำไมอ่ะ
อ่ะเราไม่อธิบายว่าเราไม่ได้เป็นตามข่าว
ก็ไม่เป็นคนชอบตีความ
อ้าวเข้าใจผิดเหรอ
ผมไม่เป็นเอาเขาก็จะเขาจะผิด
เออเราก็ต้องบอกเขาไง
เรามีพิรุธแล้วนะ
มีพิรุธด้วย อยากมีใจจะขาดแล้วเนี่ย
นักร้องนักแสดงฟิล์มรัฐภูมิ comeback วงการบันเทิงเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ ทั้งงานเพลงและงานละคร งานนี้เจ้าตัวถึงขั้นลงทุนตั้งวงเองซะด้วย โดยให้เหตุผลว่าเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว และอยากมีคนช่วยรับส่งมุกบนเวที พร้อมโอดหลังเป็นอิสระดูแลตัวเอง ทำให้คิดถึง อาร์ เอส แต่ตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้ว ส่วนเรื่องธุรกิจเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ทิ้งแน่นอน รวมถึงเรื่องของการเมืองด้วย บอกขอทำควบคู่กันไป กับเรื่องหัวใจตอนนี้โสดค่ะ ไม่ขอโฟกัส เพราะมองเป็นเรื่องไร้สาระในชีวิต ไม่ใช่ที่จะให้แฟนคลับต้องเอาเป็นแบบอย่าง ตอนนี้อยากให้ความสำคัญกับความสำเร็จด้านอื่นมากกว่า ยุ้ยจิรนันท์ขอสมัครเป็น เอฟ ซี น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยาแล้วล่ะค่ะ หลังจากได้เจอตัวจริงของน้องๆตอนไปถ่ายรายการ ชมน้องๆน่ารักมาก โดยเจ้าตัวกล่าวว่าก่อนหน้านี้มีติดตามคลิปน้องๆและลูกๆดาราคนอื่นก่อนนอนทุกคืนจนเก็บไปฝัน ส่วน plan มีลูกเป็นของตัวเองตอนนี้ต้องเลื่อนไปก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ปี พอกลับมารับงานละคร พับ plan ฝากไข่ พอทำไปแล้วครั้งหนึ่งไม่สำเร็จ เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่ได้ท้อ แต่สามีทันธนากรไม่อยากให้ลำบากคาดเพราะสุขภาพตัวเองที่ทำงานหนักมาตลอด หลังจากนี้ถ้าจะมีคงปล่อยไปตามธรรมชาติ เชื่อในสามีและเชื่อในบุญ ว่าหากเขามีบุญ เขาคงมาเกิดเป็นลูกเราเอง ทำใจหากไม่มีจริงๆ กับเรื่องอุ้มบุญตนไม่เคยคิด เพราะมีหลานๆให้เลี้ยงหลายคนอยู่แล้ว สาวก้อยรัชวินเล่าโมเมนต์น้ำตาแตก ปลื้มเพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์จัดเต็มฉลองปาร์ตี้สละโสดให้ที่เสม็ดเลยค่ะ บอกเหมือนได้ย้อนกลับไปตอนมหาวิทยาลัย ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้มากขนาดนี้ เปรยงานแต่งตอนนี้เตรียมการไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จ่อเดินสายแจกการ์ด คาดตูนอธิวราตื่นเต้นไม่แพ้ตน ยืนยันไม่มีทะเลาะกัน เพราะฝ่ายชายให้ตนตัดสินใจซะส่วนใหญ่ แต่ไอเดียธีมงานสวนสนุกทั้งหมดมาจากฝ่ายชาย ตนแค่เก็บรายละเอียดให้ เปรยวางแขกที่เชิญมาร่วมงานไว้ประมาณ หนึ่งพัน คน นางร้ายหน้าสวยวาวานิชารีเผยละครร้อยเล่ห์มารยากระแสดี คนถล่มด่าตัวละครที่ตนรับบท รับมีติดนิสัยโมโหร้ายมาในชีวิตประจำวันช่วงที่ถ่ายละครบ้าง กับเรื่องที่ plan ว่าจะย้ายไปอยู่ที่นิวซีแลนด์ บอกคิดไว้นานแล้ว ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด เขินโดนแซวไปแต่งงานที่นู่น เล็งทำงานในวงการที่ไทยอีก สี่ ปี หากมีค่ายไหนทาบตนก็ไม่พร้อมเซ็นสัญญา ขอเป็นนักแสดงอิสระจะดีกว่าค่ะ งงโดนโยงเป็นนักแสดงสาวแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม หลังโดนเตือนให้สวมแมสยันไม่ใช่ตนแน่นอน เพราะแฟนหนุ่มตนซีเรียสเรื่องโควิด สิบเก้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ อแมนดา ชาริสา ออฟดัม ตื่นเต้นได้รำแก้บนศาลพระพรหมเอราวัณ พร้อมเล่าว่าตั้งใจฝึกซ้อมมานานถึง สอง วัน ซึ่งตนได้บนไว้ สาม ที่ สอง ที่ก่อนหน้านี้ได้ไปแก้มาแล้ว แต่รำที่นี่ที่เดียว หลังจากได้รับตำแหน่งมา รู้สึกดีใจ รับได้เห็นข้อความจากแฟนนางงามว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรบ้าง ไม่น้อยถูกกระแสวิจารณ์ บอกปกติตนจะปรึกษากับคุณปุ้ยปิยาพรอยู่บ่อยๆ เปลยเห็นผู้เข้าประกวดจากประเทศอื่นๆแล้ว ทั้งสวยและฉลาด ดีใจและตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอกันที่เวทีใหญ่ ตั้งใจทำการบ้านเต็มที่ ตอนนี้ไม่หวั่นกับอะไรทั้งสิ้น พร้อมลั่นว่ามั่นใจในตัวเองมากเลยล่ะค่ะ มาถึงข่าวของศิลปินเก่งทัชยะกันบ้างดีกว่าค่ะ กับเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มคนสนิทอย่างหนุ่มโฮม ที่ใครหลายคนต่างพากันจับตามองว่า ความจริงแล้วนั้นทั้งคู่เป็นอะไรกันแน่ เพราะคลิปที่ทั้งคู่ลงด้วยกันนั้น หวานกันจนหมดวิ่งว่อน คราวนี้มีโอกาสได้เจอทั้งคู่ เลยต้องถามถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เราเป็นอะไรกับเขาคะ
เออเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งครับ
เออ
มาร่วมงานเวลาไปตามทัวร์ตามต่างจังหวัดหรือทัวร์งานกรุงเทพผมก็จะคอยดูแลเขา
ค่ะ ค่ะ อ่ามันโป๊ะแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น เอ อาร์ ค่ะ
<laughs>
อ้าวสรุปมันโปนะคะพี่เก่ง
อ้าว
มันโปนะคะ
อ่ะ ไม่ได้เตรียมกันก่อนแล้วนะคะสรุปเป็นอะไรคะ
ไม่ได้เตรียมกันก่อนไม่ได้เตรียมกันก่อน
เป็น เอ อาร์ เลยครับ
อ่าเป็น
อ่า
สรุปเป็น เอ อาร์ แล้ว
ครับ
เอ อาร์ เอ อาร์ เขาจะดูแลคิวดูแลอะไรเราดูแลอะไรบ้างคะ
เออเราดูแลอะไรบ้างคะ
ดูแลทุกอย่างเลยครับทั้ง
อ่า
ชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกิน
อ่า
อาหารการกินก็ดูแลเหรอ
การเดินทาง
ใช่วันนี้เขาก็ขับรถมาให้แล้วครับ
ใช่
อ่า
ค่ะ ดูหัวเราะยังไง
อ่า
ใกล้ชิดขนาดไหนคะหน้าที่ เอ อาร์ ของเราเนี่ย
เอ่อก็เข้าออกบ้านเป็นปกติครับ
อ่า
เออหลายๆคนนะคือหลังจากเราลงคลิปไปคนก็มองว่าแบบสรุปสถานะยังไงมันเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อเราจริงๆเราทำเป็นคอนเทนต์ครับเหมือนเป็นคอนเทนต์หนึ่งใน
ใน TikTok ครับ
ใน TikTok ใช
เอ่ อซึ่งคอนเทนต์ก็จะเป็นคู่กันตลอดไป
เออเราก็มีถ่ายอันอื่นอะไรของเราไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
แต่คนโฟกัสเรื่องที่เราเป็น
ใช่
อ้าวทำไมพี่เก่งเหงื่อออกอะคะ
คู่กัน
ดูจะ
อะไรนะครับเขินจนเหงื่อออกคุณคิดดู
จริงๆเรารู้ไหมเรารู้ว่ามันมี feedback แบบนี้มาไหมคะว่าแบบมีคนมาจิ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ รู้ครับรู้รู้ใช่ก็เห็นตามตามเพจตามอะไร
ค่ะแล้วเราทำยังไงเราจัดการกับมันยังไงบ้างกับข้อความที่แบบเออเขาทักมาว่าเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นอะไรแบบเนี้ย
ตามสื่อ อ๋อผมไม่ไม่ไม่ได้เสพสื่ออะไรมากครับใช่จะนั่งสมาธิทุกวัน
เออ สมาธิไปแล้วไปเรื่องนั่งสมาธิไฟดับแล้วมีคนโกหกค่ะมีคนโกหกไฟดับ
โอ๊ย อ้าวไฟดับเลย ไม่พูดความจริงไม่พูดความจริง
ไม่พูดความจริงหรือเปล่า
ไม่พูดความจริงไฟดับ
มีคนโกหกแล้วค่ะ
ครับ
เก่งไหมคะเวลาคนจับตามองมากมายขนาดนี้
เออ เออเออ
ไม่ไม่เกรงครับใช่เหมือนเรามองเป็นสร้างคอนเทนต์สร้างความสุขให้ให้คนที่ใช้เสพคอนเทนต์
อืม อืมปิดไปเรื่อยๆเออ
ใช่
เขามีพี่เก่งมีจีบเราไหมคะถามตรงๆเลย
ไอ
เอ
โอ้โห
อ
สัมภาษณ์ก่อนนะคะ
แรงมากเออ
กูจิกตีนทำไมเนี่ย
แล้วไฟเหลือแค่ดวงเดียวอะกดดัน
เขายังไงคะ
ไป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 
กดดันมาก
เวลาคุยกันปกติไหม
คือปกติครับเหมือนพี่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 ชายคนหนึ่งสนิทกันใช่
จริงๆเราคิดว่าอนาคตมันจะสามารถที่จะพัฒนาไปมากกว่าการเป็นพี่ชายได้ไหม
โอ้โ
<laughs>
เอามันก็ต้องถามเผื่อไว้พี่เก่ง
ห
อ๋อก็ต้องก็ต้องรอดูครับ
เออ
อ่า
ต้องติดตามไปเรื่อย
เออติดตามได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ๆอ่า
นอกจาก TikTok แล้ว นอกจาก TikTok แล้วไปตรงไหนได้อีกจ๊ะ
<laughs> อ๋อก็ตามตามแอปโซเชียลต่างๆเนี่ยแหละ
อ่า
ไอจีอะไรนะครับ
อุ้ยขายไอจีแล้วลูก
ไอจีไอจีบอกไอจีเออ
เออ
ไอจีโฮมมี่โฮมมี่ครับ
เออ
จริง
<laughs>
อะแต่อย่างรูปล่าสุดที่เขาลงคู่กันมันแบบมีการป้อนน้ำแล้วสดชื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคนแบบ
อ๋อ
พี่ตามเลยเนี่ยนะ
อืมคนมันยิ่งจิ้นไง
โอ้โหนี่
ๆเออคนมันยิ่ง
เออ
insight มาก
จิ้น
ฉันเป็นคนติดตามถูกโคตรแวดวง
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงคะ
insight มาก
สดชื่นมากเลยเขาบอก
เออ
อ๋ออันนั้นค่อนข้างหลาย take ครับ
อ๋อ
อ่า
อันนั้นไม่เทคเดียวเหรอคะ
ได้เออเราถ่ายกันหลายเทคครับอืม
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะยืนยันอีกสักทีตรงนี้ว่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่
ครับผมยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าอนาคตจะพัฒนายังไงก็จะออกมาบอกไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะรีบออกมาบอก แต่ตอนนี้คนรู้จักโฮมแล้วไงอ่
อ่า
อ่า
าง่ายไม่ต้องไปแบบต้องไปสืบใช่ไหมไม่ต้องไปสืบ ถ้าต่อไปยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาบอก
แต่ละ
ช่อง Beauty Club เอช ดี หมายเลข สี่สิบแปด ช่องความสวยความงาม ไลฟ์สไตล์และความบันเทิง รายการดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละครดี รายการเด่น ติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และ ซี แซด Vision
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทย รายการแซซิโลซีรีส์มวยไทย สืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทย โดยมีนายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในงาน พร้อมด้วยนายธนุเกียรติจันชุม ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย นายปรเมศ ภักดีคีรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง โปรโมเตอร์และค่ายมวย รวมทั้งนักมวยชื่อดัง ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างมากมาย
เป็นไปได้ยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้สักครู่บนเวทีนะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้เป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักกีฬามวยในภูมิภาคนะครับ เพื่อชิงแชมป์จังหวัดแล้วมาที่ภาค แล้วก็มาที่ระดับประเทศนะครับ แล้วก็มาเจอกับสุดยอดฝีมือเหล่านี้เผอิญในช่วงที่เราเริ่มดำเนินโครงการก็เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจัดรอบคัดเลือกในระดับจังหวัดได้นะครับงบประมาณส่วนหนึ่งก็ถูกแปลไปเป็นเรื่องของค่าค่าช่วยเหลือเยียวยานักมวยนะครับ ก็ยังเหลือส่วนหนึ่งที่จะมาปลุกกระแสการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับ ในรูปแบบที่ได้มาตรฐานนะครับ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักมวยเยาวชนที่ต้องการอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ โดยเราร่วมร่วมมือกับวันแชมเปี้ยนชิพในการดำเนินงานครั้งนี้นี่คือที่มาของโครงการนะครับ
เรามีมาตรการอะไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เข้าชมได้บ้างครับ
อ๋อแน่นอนนะครับว่าเราทำงานภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ออกคู่มือการจัดการแข่งขันมวยนะครับ เพราะฉะนั้นการกีฬาเป็นผู้จัดเองนั้นจะต้องระมัดระวังมากกว่าผู้จัดอื่นอีกหลายเท่า ยืนยันนะครับว่าจะมีมาตรการทั้งในเรื่องของการคัดกรอง ในเรื่องการลดความแออัดอย่างเคร่งครัดนะครับมากกว่าปกติ หลายเท่านะครับโดยสรุปคือเราจัดสามกิจกรรมคือที่หนึ่งคือการสร้างแรงบันดาลใจเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆโดยเนื้อหาของการส่งเสริมกีฬามวยไทย อันที่สองเราลงพื้นที่ในการสุดนำสุดยอดนักกีฬามวยไทยไปสอนอย่างค่ายมวยต่างๆซึ่งเราเรียกว่าคลินิกมวยไทยและอันนี้คือกิจกรรมสุดท้ายของโครงการนี้คือการแข่งขันชกมวยนะครับซึ่งนำสุดยอดฝีมือของเมืองไทยเนี่ยมาสร้างความสนุกสนานเร้าใจให้กับผู้ชมผ่านการแข่งขันที่ได้มาตรฐานตามมาตรการของสบคนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่วมชมร่วมเชียร์ได้ในวันที่เจ็ดที่ตะวันนานะครับ
รายการ แซด Zero Series มวยไทย สืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทย ระดมยอดมวยชื่อดัง เจ็ด คู่ พร้อมอัดแน่นกิจกรรม ความบันเทิงตลอดทั้งวัน ระเบิดความมัน เสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ ที่เวทีมวย World สยามสเตเดียม แฟนมวยเข้าชมได้ในรูปแบบ New Normal จำกัดจำนวน รับบัตรเข้าชมฟรีหน้างาน หรือรับชมถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย Vpop ของเราจุใจครบครันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องติดตามชมรายการของเราทุกๆวันศุกร์เลยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ช่อง Beauty Club เอช ดี นั่นเองแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเกดก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนก็แล้วกันเจอกันสัปดาห์หน้าไปแล้วนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย